สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับและช่วงแรกนี้ก็คือช่วงของเกษตรพึ่งตนนะครับเป็นการนำความรู้เรื่องการเกษตรนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมที่เป็นเกษตรกรหรือว่าไม่ใช่เกษตรกรก็ตามนะครับสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนะครับปัญหาหลักปัญหาหนึ่งสำหรับเกษตรกรไทยนะครับนอกจากปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วปัญหาเรื่องดินนับว่าเป็นปัญหาหลักทีเดียวนะครับในแต่ละพื้นที่นั้นก็มีปัญหาเรื่องดินที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องดินดานดินเปรี้ยวหรือว่าดินเค็มนะครับก่อนหน้านี้วิชาพึ่งตนเองเคยนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาดินดานไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเกษตรกรที่สงสัยอีกจำนวนมากว่าเมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดินเปรี้ยวและดินเค็มนั้นจะแก้อย่างไรบ้างวันนี้กูรูผู้เชี่ยวชาญในฐานะผู้ที่คืนชีวิตให้กับผืนดินด้วยวิธีการทางธรรมชาติที่ทำกันแบบง่ายๆจะมาถ่ายทอดองค์ความรู้และวิธีการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวและดินเค็มครับ
คือธรรมชาติบ้านเราเนี่ยมันมีเกลืออยู่โดยเฉพาะภาคอีสานในพื้นที่ตั้ง20 กว่าล้านไร่เนี่ย มันมีเกลืออยู่เกลือสินเธาว์อยู่ข้างล่างอยู่แล้วแร่ธาตุธรรมดา ทีนี้ สมัยโบราณเขาก็มีใบไม้มีใบไม้ป่ามีฟางมีหญ้าห่มปกคลุมเอาไว้ นะความเค็มมันก็ไม่ขึ้นมา แดดมันไม่เผามันก็ไม่ดูดเอาความเค็มขึ้นมา นั่นแหละคือต้นเหตุมัน ที่เราไปเผาทิ้งเราไปตัดป่าทิ้งซะหมด มันก็ดูดเอาความเค็มขึ้นมาพอแดดเผาเนี่ยน้ำระเหยขึ้นไปส่วนหนึ่งแล้วก็พอดินเปื่อยเนี่ยวันปกติมันก็จะระเหยขึ้นไปอยู่แล้ว น้ำที่ระเหยขึ้นมันก็ไปดูดเอาความเค็มขึ้นมานั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายนิดเดียว คือทำยังไงก็ไปหาใบไม้ไปหาฟางมาห่มเอาไว้ให้มากที่สุดพอแดดไม่เผาเนี่ยแดดเผาไม่ถูกดินเนี่ย มีฝนลงมามีน้ำค้างลงมามันก็จะกด มันจะกดความชื้นนี่จะกดความเค็มลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆง่ายแค่นี้จริงๆทฤษฎีดินเค็มน่ะในโลกนี้ไปอ่านตำราดูเลยทั้งโลกทุกห้องสมุดในโลกมันยังมีแค่สามกลุ่มเรียกว่าสามพาราไดม์ คือหนึ่งเนี่ยห่มอย่างนี้แหละนี่ทฤษฎีที่หนึ่งง่ายมากเลยทฤษฎีที่สองเลือกพืชให้มันทนเค็มอันที่สามนี่ล้าง leaching ล้างเนี่ยล้างเอาน้ำเนี่ยไปล้างสามทฤษฎีนี่แหละเราก็เลือกทฤษฎีห่มแล้วถ้าเลือกพันธุ์พืชได้ก็เอาไปเดี๋ยวไปทำให้ดู ก็พรวนสักนิดนึง พรวนสักนิดหน่อยพรวนสักนิดหน่อย สาธิตให้ดูแปลงเล็กๆนะครับ หลังจากพรวนแล้วโรยถั่วเขียวลงไปเลยครับบางๆ อันนี้ข้าวครับ ถ้าข้าวที่ทนเค็มจริงๆต้องเป็นหอมมะลิ105ครับ ก็ผสมไปกับถั่วเขียวเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาฟางห่มเข้าไป ใบไม้อะไรก็ได้นะครับฟางดีที่สุดเพราะว่าเราปลูกข้าวอย่าให้หนาวนะเกินไป แล้วก็แห้งชามน้ำชามตามสูตรครับ ลดไปเลยครับนี่ครับ พอขึ้นมาปั๊บถั่วก็จะห่ม ฟางก็จะห่มไว้แดดไม่มีสิทธิ์เผาโดนดินเลยครับในกรณีที่ หาฟางไม่ได้จริงๆนะ หรือหาใบไม้เลยก็ไม่ได้เลยหรือได้ก็นิดหนึ่งไม่พอนะครับ เราปลูกต้นอะไรลงไปก็ได้ครับที่ทนเค็มสักนิดหนึ่ง พอเสร็จปั๊บก็เอาปุ๋ยใส่ไม่มีก็ขี้วัวขี้ควายก็ได้ แล้วก็ถ้ามีไม้ครับเอาไม้ทับไม้ทับอย่างเงี้ย ก็กันได้แล้วครับทับถ้าไม้หาไม่ได้หินก็ได้ครับเนี่ยอย่าให้แดดมันโดนดิน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับอย่าลืมครับปุ๋ยน้ำ แดดไม่มีสิทธิ์เผาโดนดินเลยครับเพราะฉะนั้น น้ำก็ไม่ระเหยขึ้นจากดิน น้ำก็จะไม่ดูดเอาความเค็มขึ้นมาอันนี้เป็นวิธีง่ายๆจนไม่มีคนเชื่อเลยครับ มี ง่ายๆแต่ว่าเราต้องรู้เหตุมันซะก่อน เช่นเรารู้ว่าสาเหตุที่มันเป็นกรดก็เพราะเราเอากรดเนี่ยใส่ลงไปเช่นปุ๋ยเคมีเนี่ยไนโตรเจนก็เป็นกรดจัดฟอสฟอรัสก็เป็นกรดโพแทสเซียมก็เป็นกรดจัด นะถ้าเราใส่ NPK ซึ่งเป็นกรดจัดลงไปเนี่ยนะมันก็จะทำให้ดินเป็นกรด เพราะนั้นสาเหตุที่หนึ่งก็ต้องงดซะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์แทน นะสาเหตุที่สองก็คือมาจากมีอินทรีย์สารมากเกินไปย่อยสลายไม่ทัน เช่นตรงไหนที่มีควายไปนอนแล้วมีขี้วัวขี้ควายลงไปมากๆดินบริเวณนั้นจะเป็นกรดแล้วก็ข้าวก็จะไม่ออกรวงมันก็จะบ้าใบ นั่นน่ะนั่นคือสภาพที่มันเป็นกรดได้เหมือนกัน เราก็ต้องลดต้นเหตุมันซะ เท่านั้นเองอ่ะเรื่องดินเป็นกรดไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กรณีที่เกิดจากการใช้สารเคมีมากเกินไปให้หยุดซะนะครับแล้วก็เอาข้าว หว่านลงไปเลยครับ แล้วก็เอาหญ้าเอาฟางห่มเข้าไป แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์โรยทับ เสร็จแล้วตามด้วยปุ๋ยน้ำรสจืดเท่านั้นนะครับผสม ไร่ละประมาณ1ลิตรครับผสมน้ำประมาณ100ลิตรครับพยายามลดลงไปครับถ้าสังเกตง่ายๆถ้าเป็นนานะครับ ใบจะเป็นบ่วงเลยครับงามนี่โบราณเรียกว่าบ้าใบนั่นแหละถ้าต้นข้าวบ้าใบเนี่ยลักษณะเดาได้เลยครับนั่นคือดินเปรี้ยวเป็นกรดจัด นะเกิดจากอินทรีย์สารมากเกินไป แต่ถ้าเป็นสวนนะครับ ถ้าดินเป็นกรดสังเกตได้ในสวนเนี่ยใบจะไม่ค่อยสวย นะแล้วก็สีใบเส้นใบจะไม่เสมอกันสีใบก็จะไม่เขียวนวลไม่เป็นปกติ วิธีแก้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดก็คือเอาปุ๋ยน้ำรสจืดล้างพิษนี่นะครับ ผสมน้ำ1 ต่อ 100แล้วก็ลดลงไปเลยง่ายๆเลยครับ วิธีแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นดินเค็มไม่ว่าจะเป็นดินเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นดินดานไม่ว่าจะเป็นดินเป็นกรดหรือว่าดินขาดอินทรีย์วัตถุ ดินเอียดดินที่เป็นปัญหาสารพัดเลยพื้นฐานทำเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งคือต้องห่มครับอย่าให้แดดเผา สองต้องใส่อินทรีย์วัตถุลงไปถ้าที่ดีที่สุดก็ต้องแห้งชามน้ำชามตามสูตรนะครับแล้วมันจะแก้ปัญหาพื้นฐานได้หมดยกเว้นเหตุอันเกิดมาจากดินเปรี้ยวบางชนิดเช่นเหตุเกิดจากคนเอาสารพิษ นะเอาสิ่งที่เป็นกรดใส่ลงไปเช่นปุ๋ยเคมีเราก็ต้องเลิกต้นเหตุซะแต่อย่าลืมนะครับ เคล็ดลับสุดท้าย ให้วิธีไหนก็ตามอย่าลืมท่องคาถานะครับเจียมเจียมไดออยไดเจียมเจียมแต่นำ ออยแต่นำเจียมเจียมมนุษย์ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชครับ แล้วพืชจะมาเลี้ยงคนครับ
การดูแลรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่อย่างสม่ำเสมอโดยการออกกำลังกายเป็นประจำนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆคนนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าการออกกำลังกายนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้พละกำลังมากๆนะครับจะต้องเสียเหงื่อมากๆถึงจะเรียกว่าการออกกำลังกายแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับทางการแพทย์บอกมาว่าวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องของแต่ละคนนั้นนั่นก็คือการที่จะทำให้ร่างกายนั้นสามารถที่จะสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายนะครับสามารถทำให้กล้ามเนื้อนั้นทำงานได้อย่างปกติแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสุขภาพพึ่งตนนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการออกกำลังกายแบบง่ายๆแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟิตเนสหรือว่าจะต้องใช้เครื่องออกกำลังกายราคาแพงอะไรแต่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่เราสามารถประดิษฐ์เครื่องออกกำลังกายแบบง่ายๆด้วยฝีมือของเราเองนั่นเองนะครับวิธีนี้เขาเรียกว่าการใช้ยางยืดพิชิตโรคทำอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
สำหรับการสร้างอุปกรณ์ในการออกกำลังกายง่ายๆกับยางยืดเนี่ยนะครับเราสามารถนำเอาวัตถุเหลือใช้นะครับด้วยยางเนี่ยมานะครับร้อยกันเป็นเส้นนะครับที่ระหว่างข้อเนี่ยในกรณีที่เรายังไม่แข็งแรงพอเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้จำนวนเส้นของยางในแต่ละข้อเนี่ย6เส้น นะครับหรือ8เส้นแล้วแต่นะครับดูความแข็งแรงของตัวเองนะครับ นำมาร้อยคล้องกันเป็นข้อๆนะครับในจำนวนประมาณเนี่ยนะครับ 38-40 ข้อแล้วเราก็สามารถที่จะทำ ที่จับให้กับตัวเองได้นะครับนะหรืออาจจะมีท่อหรือท่อนไม้เล็กๆมาคล้องไว้ที่ปลายยางเป็นด้ามจับก็ได้นะครับนะทีนี้ถามว่าตรงนี้ทำไว้ทำไมจริงๆตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นยางที่เราเป็นอะไหล่ไว้สำหรับคล้องที่ข้อเท้า นะครับในการบริหารสะโพกอะไรต่างๆอีกนะครับ นะอย่างเช่นเราคล้องไว้ที่ปลายเท้าแต่ละข้างเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกต้นขาได้อีกนะครับอย่างเช่นการกางสะโพกออกนะครับการยืนแล้วก็แยกเท้ากางออกเนี่ยพวกนี้จะบริหารสะโพกให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับหรือใช้ในการยกข้างหนึ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการบริหารสะโพกได้อีกหลายๆอย่างนะครับ ขอให้เราเข้าใจในเรื่องหลักการออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายมาก การออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเอายางมาพาดไว้ที่ต้นคอนะครับ แล้วก็มือทั้งสองจับยางที่บริเวณระดับอกแขนปล่อยอยู่ข้างลำตัวนะครับแล้วก็เหยียดศอกออกอันนี้ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังง่ายๆจากท่านี้ นะครับอันนี้ก็จะได้พวกหัวไหล่ ต้นแขนจัดแขนแนวแรงให้ขนานกับพื้นนะครับอยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่ ถ้าเราต้องการเน้นอกส่วนบนก็หัวไหล่ด้านหน้าเราก็ดันแขนเฉียง 45 องศา เดี๋ยวเราอาจจะเล่นสลับพร้อมกันเลยก็ได้นะฮะ ก็คือบริหารเอวเราก็จับยางที่ปลายยางทั้งสองข้างนะมาไว้ที่สะโพกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เหนี่ยวยางด้วยมือข้างใดข้างหนึ่งขึ้นไปแล้วก็บิดตัว หันหน้าตามก็จะได้ทั้งไหล่หลังสะบักแล้วก็เอวถ้าเราตัวนิ่งไม่บิดตัวเราก็ได้ไหล่ด้านหลังกับสะบักหลังซึ่งก็แก้ปวดไหล่ปวดหลังด้วยจากท่านี้ ครับเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างหรือเอวกับหลังส่วนล่างนะครับช่วยลดเอวลดพุงแล้วก็ช่วยแก้ปวดเอวปวดหลังนะครับเริ่มด้วย นะครับใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่งเหยียบไว้ที่กึ่งกลางยางนะครับแล้วใช้มือทั้งสองถือยางไว้ตำแหน่งสำคัญก็คือยืนแยกเท้าให้กว้างกว่า ช่วงไหล่นะครับแล้วจะช่วยในการบิดหมุนลำตัวทำได้มากขึ้นจากนั้นให้ผู้ที่จะบริหารเนี่ยนะก้มตัวไปทางเท้าที่เหยียบยางนะครับใช้มือขวาจับยางทั้งสองปลายไว้แล้วเอามือซ้ายไพล่หลัง แขนขวาเหยียดตลอดนะครับไม่งอใช้หลังกับเอวเป็นตัวออกแรงดึง เหยียดตัวขึ้นยืนตรง นะครับแล้วก็บิดตัวไปด้านหลังก็จะเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวสองจังหวะด้วยกันคือก้ม เหยียดแล้วก็บิด นะครับ ตอนเหยียดนี้ได้หลังแล้วก็สะโพกด้านหลังตอนบิดนี้ได้เอวได้ลำตัวด้านข้างนะครับเข้ามาช่วย เริ่มต้นเราจับยางไว้ที่มือแต่ละด้านนะครับแล้วก็ใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่งเหยียบที่กึ่งกลางยางแล้วก็รวบ ปลายยางทั้งสองไว้ด้วยมือข้างเดียวกันกับข้างเดียวกับที่เท้าเหยียบยางนะครับยืนแยกเท้าให้มีความมั่นคงในการทรงตัวจากนั้นให้งอลำตัวทั้งด้านข้างตรงข้ามกับที่เราเหยียบยางไว้นะครับยางก็จะเป็นแรงต้านนะครับใช้การงอตัวลงทางด้านข้างนะครับไม่ใช่การตะแคงตัวนะครับหรือคว่ำแขนไม่งอนะครับไม่ดึงยางด้วยแขนนะครับ มือแค่จับยางใช้แรงด้านนี้ออกแรงถ่ายโยงแรงมานะครับที่มือแล้วก็ทำให้ยางยืดออกนะครับ ครับเราบริหารในท่านั่งก็ได้นะครับยืนนั่งนอนนี่บริหารได้หมดนะครับเอายางเหยียดเท้าสองไปเอายางคล้องไว้ที่ฝ่าเท้านะครับให้มั่นคงนะฮะเสร็จแล้วจับยางในลักษณะเหยียดแขนฝ่ามือหันเข้าหากัน นะใช้มือทั้งสองดึงยางมาที่บริเวณด้านข้างของลำตัวนะครับแล้วก็เหยียดออกนั่งตัวตรงนิ่งๆนะครับนี่บริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังกล้ามเนื้อหลังด้านนอก อันนี้ก็จะเป็นท่าบริหารหน้าท้องง่ายๆนะครับ มองลำตัวตัวเองค่อยๆวางตัวลงนะครับ พอศีรษะแตะพื้นก็ยกศีรษะขึ้นก่อนนะครับออกแรงที่หน้าท้องยกตัวขึ้นยางก็จะเป็นตัวช่วยนะครับทีนี้สำหรับคนที่ไม่แข็งแรงเนี่ย การจับยางก็อาจจะจับให้สั้นเพื่อให้ยาง มีแรงช่วยดึงมากขึ้นนะครับเวลายกตัวขึ้น คือเครื่องมือตัวนี้เราเห็นว่าถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับก็คือใช้การ รวบไหล่สองข้างให้แขนเข้ามาหากัน ทำนองเดียวกันเนี่ยถ้าเรารู้หลักอย่างที่บอกเครื่องมือมันถูกสร้างขึ้นมาจากหลักการทำงานของกล้ามเนื้อเราเอายางเนี่ยมาคล้องไว้ด้านหลังลำตัวนะครับใช้การกางแขนแทนก็รวบเข้ามาก็เป็นการทำงานของกล้ามเนื้อชิ้นเดียวกันนะครับ เมื่อเรามียางเส้นเดียวเนี่ย เราสามารถเล่นแทนเครื่องมือได้หมดเนี่ยใช่ไหม มันก็มาจากเนี่ยเครื่องมือตัวนี้มันก็มาจากหลักการทำงานของกล้ามเนื้อนะฮะ ลำตัวด้านหลังส่วนกลางเนี่ยนะครับที่ใช้ในการหุบแขนลง นะ ครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมนุษย์ทุกคนนะครับตราบใดที่เรามีชีวิตเพราะฉะนั้นในเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนที่อาจจะว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเช่นเดียวกับที่เราต้องทานอาหารทุกมื้อนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราต้องการการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายนี่จะช่วยให้การดำรงชีวิตและการเคลื่อนไหวในการทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงของพึ่งตนเองได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ยุคนี้ถ้าถามสาวๆคนไหนถ้าบอกว่าไม่เคยที่จะขัดหน้านวดหน้านวดตัวพอกหน้าพอกตัว หรือว่าเข้าไปยังสปาศูนย์เสริมความงามก็ต้องบอกว่าตกยุคตกสมัยหรือว่าไม่อินเทรนด์เป็นคนเชยไปนะครับ เพราะว่าในยุคนี้นั้นสปาผุดขึ้นแทบจะทุกหัวถนนเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีการโฆษณาสรรพคุณว่าใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับและเพื่อเป็นการไม่ตกยุคเพื่อที่จะอินเทรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงพึ่งตนเองได้ง่ายนิดเดียว จึงจะนำเสนอวิชาการทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติในการเสริมความงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสครับผิวการพอกหน้าพอกตัว หรือว่าสบู่ที่มาจากธรรมชาตินะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติล้วนๆคุณภาพคับแก้วนะครับ มาอินเทรนด์แบบไม่เสียสตางค์กับผู้รู้กูรูที่จะมาถ่ายทอดเคล็ดวิชานี้ให้เราได้ชมกันเลยครับ
คุณสาวๆคุณแม่บ้านครับวันนี้เป็นโอกาสดีสำหรับคุณสาวๆและคุณแม่บ้านเพราะปกติเนี่ยโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยจะรักความสวยความงามกันใช่ไหมครับส่วนใหญ่ที่กำลังฮิต กันมากระยะนี้คือเรื่องการสปาใช่ไหมครับการขัดผิวการอบผิวการพอกตัวใช่ไหมครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะพบว่าเราจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะในเรื่องนี้ใช่ไหมครับเพราะเขาจะบอกว่าที่แพงเพราะว่าไอ้นั่นต้องใช้ไอ้นั่นใช้นี่ใช้นั่นใช้นี่ จนเราก็เชื่อเขาว่า มันก็ต้องใช้เงินใช้ทองเยอะแต่วันนี้ผมมีสปาตัวใหม่ สปา นะครับ ซึ่งดีด้วยผิวดีด้วยผิวพรรณดีด้วยที่สำคัญประหยัดเงิน เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับสปาเนี่ยถั่วเขียวเนี่ยที่ผมถืออยู่ในมือฮะข้อดีก็คือหนึ่งเนี่ยเขามีน้ำมันผิวหน้าเราจึงชุ่มชื้นเพราะเขามีน้ำมัน สองเมื่อเราบดเป็นผงนะครับเป็นผงถั่วเขียวคุณสมบัติของผงถั่วเขียวก็คือผงถั่วเขียวเนี่ยมันอุดมไปด้วยโปรตีนนะครับมันจึงทำให้หน้าเราเนี่ยเต่งตึงลบรอยเหี่ยวย่นเห็นไหมครับแค่นี้เอง อีกตัวหนึ่งที่วันนี้เราจะทำร่วมกันก็คือสปาจากถ่านครับแล้วเมื่อเราเอาผงถ่านเนี่ยมาบดบดบดเป็นผงทุกครั้งที่เราขัดผิวเป็นสครับหรือพอกผิวพอกหน้ามันจะช่วยดูดเอากินเงอไคนะครับที่มันเกิดจากแบคทีเรียออกจากรูขุมขนเราที่สำคัญก็คือมันจะดูดพิษนะครับเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของผงถ่านเขาจะดูดพิษซึ่งในนี้คุณสาวๆเราก็จะใช้เครื่องสำอางเลยหลักนะเจอฝุ่นพิษเจอควันพิษนี่เขาจะช่วยดูดพิษออกแต่ถ้าถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติมันมีรูพรุนมากกว่าถ่านชนิดอื่น6 เท่าตัวงั้นประสิทธิภาพในการดูดกลิ่นดูดพิษก็จะมากกว่า ที่สำคัญก็คือถ้าเราผสมสมุนไพรต่างๆไปเช่นใบเตยนะครับหรือเป็นพวกขมิ้นนี่นะครับเมื่อเราผสมลงไปคุณสมบัติของผงถ่านโอ้โหจะเกิดขึ้นมากมายก็แล้วแต่สมุนไพรที่เราผสมเห็นไหมครับเดี๋ยวจะทำให้ดูครับง่ายๆใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีสปาสุดยอดเลือดสแมนแตน ขั้นตอนแรกคือหา ถั่วเขียวนะครับ ถ้าเป็นถั่วเขียวที่ไม่ใช้สารเคมีด้วยยิ่งดีเพราะมันเกี่ยวข้องกับผิวหน้าเราถูกไหมครับแล้วเรามาล้างน้ำแล้วก็มาผึ่งแดดไว้ให้แห้งขั้นตอนต่อไปก็คือ การนำเอาเม็ดถั่วเขียวไปใส่ในเครื่องปั่นครับ ปั่นให้ละเอียดครับให้ละเอียดนะครับเพื่อมันจะให้เป็นเนื้อแป้งเพื่อเราจะมาขัดผิวมาพอกหน้าได้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับมาร่อนในตะแกรงที่เราใช้ร่อนแป้งทำขนมนี่แหละครับ เพราะทำไมเราถึงร่อนเพราะว่าถ้าไม่ร่อนนี่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆมันจะขัดผิวขัดหน้ามันก็จะไปบาดได้ไหมครับอันนี้คือทั้งเปลือกเม็ดทั้งเนื้อก็เป็นส่วนผสมรวมกันแล้วครับเราก็ได้ผงถั่วเขียวสำหรับขัดผิวขัดหน้าพอกหน้าพอกตัวเรียบร้อยแล้วครับ สูตรต่อไปนะครับการสปาด้วยถ่านครับโอ้อันนี้ก็สุดยอดอีกอย่างหนึ่งนะครับแค่ถ่านนี่ครับถ่านเห็นไหมครับถ่าน ใส่ลงไปครับในครกครับตำครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเราจะมาเทใส่ตะแกรงเพื่อร่อน เพราะเราต้องการผงถ่านให้ละเอียดเพราะถ้าผงถ่านไม่ละเอียดมันอาจจะบาดหน้าบาดผิวคุณแม่บ้านคุณสาวๆได้ไหมครับ เสร็จแล้วครับได้ผงถ่านที่เราต้องการเพื่อไปขัดผิวขัดหน้าพอกหน้าเรียบร้อยแล้วครับ50 วินาทีครับแต่เราต้องการเพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้กับผงถ่านก็เลยเราสามารถใส่สมุนไพรนะครับเช่นใบเตย คุณสมบัติของใบเตยนี่ก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นวิธีการนะครับเราก็คุณแม่บ้านเรามาขยี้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 กับน้ำก็จะได้ น้ำที่มีส่วนผสมคุณสมบัติของใบเตยเราก็เอาน้ำที่เป็นส่วนใบเตยเทใส่ลงไปในผงถ่านถูกไหมครับมันก็ผงถ่านมันก็จะเป็นเหลวๆสามารถมาขัดผิวใช่ไหมครับมาพอกหน้าได้ แม่บ้านบางคนอาจจะคันบ่อยนะครับเป็นสิวเป็นตุ่มง่ายเราก็ใช้เลือกสมุนไพรที่เขามีรสขมฝาดเฟื่อนสารพวกนี้เขาจะมีสารตัวนี้เรียกว่าสารแทนนินสารนี้เขาจะระงับเชื้อราและแบคทีเรียเช่นนี่ครับเราใช้ขมิ้น วิธีการนะครับเราสามารถใส่โรยลงไปถูกไหมครับผงถ่านเราก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมคือช่วยระงับเชื้อราและแบคทีเรียเพราะขมิ้นเนี่ยเขามีรสฝาดนะครับก็จะทำให้ ผงถ่านเราที่ไปพอกผิวพอกหน้าเนี่ยช่วยระงับเชื้อราและแบคทีเรียไหมแค่กากเกลื้อนตุ่มเป็นตุ่มหรือเป็นสิว เมื่อเราได้ผงถ่านเราได้สมุนไพรที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เพียงแต่ทำยังไงให้ผงถ่านมันเป็นเหลวๆใช่ไหมครับเพื่อสะดวกในการขัดผิวพอกหน้าพอกตัวเราก็ใส่ผสมน้ำไปครับ เพื่อสะดวกในการไปขัดผิวใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับเตรียมเอาไปใช้ได้แล้วครับ อ้าวคราวนี้เราเป็นผงถั่วเขียวใช่ไหมครับหลังจากที่เราปั่นได้ผงถั่วเขียวเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำเติมไป เพื่อให้ผงถั่วเขียวเนี่ยมันมีความเหลวนะครับเพื่อสะดวกในการไปขัดผิวใช่ไหมครับและขณะเดียวกันน้ำมันจากถั่วเขียวจะทำให้ผิวชุ่มชื้นใช่ไหมครับแล้วก็แป้งในผงถั่วเขียวเนี่ยในถั่วเขียวเนี่ยมันก็จะทำให้หน้า นะครับผิวหนังเราก็ชับนะครับ มีความชุ่มชื้นถูกไหมครับ เสร็จแล้วครับพร้อมใช้แล้วครับผงถั่วเขียวเนี่ยตอนนี้ราคาซื้อขายกันในท้องตลาดกิโลละ65 บาทนะครับเราใช้ของไทยแท้ๆซึ่งมันดีด้วย ราคาถูกนะครับเพียง65 บาทแค่นี้ก็สามารถจะสวยได้ด้วย ของแบบไทยๆง่ายๆแต่ดีด้วยคุณภาพครับคุณในบ้านเป็นยังไงครับ
คงเห็นวิธีการแล้วใช่ไหมครับว่าขั้นตอนต่างๆนั้นไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสปาแบบไทยๆนั้นส่งออกกันเป็นล่ำเป็นสันทีเดียวนะครับขอเพียงแต่ว่าผลิตมาจาก วัสดุทางธรรมชาติที่ดีนะครับมีการทำแพคเกจจิ้งมีการทำการตลาดก็สามารถอัพราคาขึ้นมาได้มากมายทั้งๆที่วิธีการต่างๆนั้นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากสลับซับซ้อนทำง่ายๆครับเริ่มต้นจากทำทันทีแล้วก็จะสวยทันทีได้นะครับสำหรับวันนี้วิชาพึ่งตนเองลาไปก่อนนะครับพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ